ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำค่ะคลิปนี้นะคะที่มาแจ้งข่าวดีสำหรับใครนะคะที่เป็นชาวสวนยางนะคะการโอนเงินประกันรายได้นะคะก็มีมาเรื่อยๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะงวดที่สามนะคะโอนเข้าเริ่มวันนี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะ นายณกรณ์ ตรรกวิวรพัฒน์นะคะผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามได้เริ่มดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับชาวสวนยางงวดที่หนึ่งนะคะก็คือเดือนตุลาคมหกสี่ที่ผ่านมางวดที่สองเดือนพฤศจิกายนหกสี่ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมหกสี่นะคะ ซึ่งสำหรับงวดที่สามนะคะประจำเดือนธันวาคมหกสี่ค่ะพร้อมที่จะโอนเข้าบัญชีของเกษตรกรชาวสวนยางในวันนี้แล้วก็คือสิบสี่มกราคมเป็นต้นไปนะคะรวมวงเงินกว่าแปดร้อยห้าสิบล้านบาท โดยได้กำหนดราคายางพาราอ้างอิงดังนี้นะคะราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะคะชดเชย ห้าจุดหนึ่งห้า บาทราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะคะชดเชย ห้าจุดเก้าเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะและราคายางก้อนถ้วยหรือ ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด บาทนะคะสำหรับยางก้อนถ้วยไม่มีชดเชยนะคะ ซึ่งในงวดที่สามนี้เนื่องจากราคาขายยางก้อนถ้วยสูงกว่าราคาประกันที่ตั้งไว้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่แนวโน้มราคายางในตลาดอยู่ในแนวบวก โครงการชะลอขายยางก้อนถ้วยของกยท.ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้เกษตรกรชาวสวนยางไม่ต้องเร่งขายช่วงที่ผลผลิตในตลาดมากเกินไป เมื่อปริมาณผลผลิตในตลาดมีความเหมาะสมราคาก็จะปรับตัวขึ้นจึงสามารถนำผลผลิตยางที่เก็บไว้มาขายในช่วงที่ราคายางสูงขึ้นในระดับที่เหมาะสมทั้งนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามจ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงสามนะคะรวมเป็นเงินกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ ค่ะนี่คือข่าวดีที่มาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่ได้เงินประกันนะคะยางพาราในงวดที่สามนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นวันแรกเลยที่เขาจะเริ่มดำเนินการโอนให้นะคะเริ่มวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะชอบหรือไม่พอใจหรือไม่ในการได้ชดเชยส่วนต่างในส่วนนี้นะคะก็คอมเมนต์นะคะใต้คลิปมาบอกกันได้นะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ